ในสมัยพุทธกาลเนี่ย ผู้ที่ได้รับ การยกย่องว่าเป็นพระสาวกที่มีความกตัญญูเป็นเลิศเนี่ยก็คือพระสารีบุตร อัครสาวกเบื้องขวาของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นามเดิมของท่านชื่ออุปติสสะนะซึ่งเป็นบุตรของนางสารีพรามณี เมื่อวัยที่ท่านเป็นหนุ่มเนี่ยท่านก็ชอบไปดูมหรสพไปงานรื่นเริงต่างๆนะพร้อมด้วยบริวารของท่านนะแต่วันหนึ่งเนี่ยเมื่อท่านดูมหรสพไปก็เกิดความคิดว่า เอ๊ะ คนที่ แสดงเนี่ย ร้อยปีนี้ก็จากกันไปหมดละนะตัวเราก็เหมือนกัน ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะมามัว หลงเพลิดเพลินอะไร ในสิ่งที่ไร้สาระอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็ควรหาทางที่ออกจากทุกข์ดีกว่าต่อมาท่านก็เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาแล้วก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในเวลาอีกไม่นานคุณความดีของท่านเนี่ยท่านได้ช่วยเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา สอนคนให้สำเร็จเป็นพระอรหันต์มากมายการเวลาล่วงมาจนกระทั่งว่าท่านกำลังจะนิพพานในอีกไม่ช้าท่านก็ทูลลา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อที่จะไปนิพพานที่บ้านเกิดนะเพราะว่าจะไปโปรดมารดานะเพราะว่าท่านโปรดท่านสอนคนให้สำเร็จเป็นพระอรหันต์มากมายแต่โยมมารดาของท่านเนี่ยก็ยังไม่ได้ มีความเห็นที่ถูกต้องแล้วก็ยังไม่มีศรัทธาในศาสนาพุทธเมื่อโยมมารดาเห็นท่านกลับมาที่บ้านก็ดีใจคิดว่าท่านจะมาลาสิกขานะเพราะว่านางไม่เห็นด้วยเลยที่พระสารีบุตรเนี่ยไปบวชเป็นพระภิกษุเหมือนกับว่าไป ขอเขากินแล้วก็ไม่มีความเห็นด้วยเมื่อพระสารีบุตรกลับมาก็จัดแจงให้พักที่ห้อง ที่พระสารีบุตรเคยอยู่เมื่อสมัยเป็นฆราวาสคืนนั้นเองเนี่ยด้วยอาการของโรคท่านก็ทรุดหนักลงนางสารีผู้เป็นมารดานี้ก็มีความห่วงใยเป็นอันมากก็เข้าไปดูแลท่านอย่างใกล้ชิดในคืนนั้นเองก็จะมี ชาวสวรรค์เนี่ย ลงมาเยี่ยมอาการป่วยของพระสารีบุตร ก็เป็นหัวหน้าของเทพในชั้นต่างๆตั้งแต่ท้าวจตุมหาราชิกาพระอินทร์นะแล้วก็ตลอดจนท้าวมหาพรหมซึ่งก็มีรัศมีสว่างไสว ลงมาเนี่ย แตกต่างกันไปจนกระทั่งท้าวมหาพรหมก็จะมีความสว่างไสวเป็นอย่างมากนางสารีเนี่ยเมื่อทราบว่าท้าวมหาพรหมเนี่ยมาเยี่ยมลูกชายตัวเองก็เกิดปิติใจเป็นอย่างมากว่าท้าวมหาพรหมที่เรานับถือเนี่ยยังมาเยี่ยมอุปติสสะลูกของเราเลย แสดงว่าลูกของเรานี่ก็ต้องมีความสำคัญมีความยิ่งใหญ่เป็นอย่างมากขนาดลูกของเรานี้ยังยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้จะยิ่งใหญ่ขนาดไหนเนี่ยเมื่อนางเกิดปิติเช่นนี้มีความซาบซึ้งใจในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสารีบุตรนี้ท่านก็ทราบก็เลยกล่าวพรรณนาถึงคุณของพระพุทธเจ้า จนมารดาของท่านนี้ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันเนี่ยเมื่อนางสารีผู้เป็นแม่เนี่ยได้สมบัติอันเลิศท่านก็ตอบแทนบุญคุณแม่โดยการที่ให้เข้าถึงธรรมะ เป็นการตอบแทนบุญคุณเป็นการแสดงถึงกตัญญูกตเวทีชั้นสูงนะท่านก็นิพพานไปเมื่อท่านนิพพานมาแม้ว่าจะล่วงเลยมานานแล้วก็ตามแต่คุณงามความดีหรือว่าความยิ่งใหญ่ที่ท่านแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณเมื่อท่านนำรูปร่างกายหรือสมบัติที่ได้จากบิดามารดาเนี่ยเอามาใช้ให้เกิดคุณเกิดประโยชน์ ต่อสัตว์โลกก็ จะทำให้เกิดประโยชน์มหาศาลให้กับโลกนี้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอันดีเนี่ยที่ว่าเราควรที่จะนำสมบัติที่มารดาบิดาเนี่ยให้กับเราเนี่ยไปทำประโยชน์นะให้กับโลกนี้ให้ได้มากที่สุด